สมัยคุณทักษิณนี่คืออะไรปะขายสมบัติชาติ ขายสมบัติชาติแล้วทักษิณเนี่ยนอมินี ส่งนอมินีเขาไปซื้อหุ้นปตทถือครองปตทหุ้นปตทหมดเลย
มันเป็นอาการ
ได้กำไรมหาศาล
หน้ามืด จากน้ำมันแพง
แล้วก็แบบนู่น เขา ก็ไล่ชื่อดูสิไม่เห็นมีเลยมันมีแต่ผู้ถือหุ้นรายย่อยมันมีทักษิณตรงไหนแล้วมันมี กระทรวงการคลังถืออะไรแบบเนี่ย
ก็ไม่มีเขาก็รู้ว่าไม่มีแต่เป็นนอมินีไงพี่
คือ เขาอ้างว่าไม่ใช่เขาบอกว่ามันเป็นนอมินีนู่นถือมาจากโยงมาจากสิงคโปร์นู่นอะไรนู่นเต็มไปหมดเลย
ฮะ
ใช่ไหม มันก็เสร็จแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่แบบสรุปแล้ว คือสรุปแล้วเนี่ย อ้างว่าไอ้การขายปตทเข้าตลาดหุ้นเมื่อปี 44 เนี่ยคือคุณทักษิณเข้ามาคุบ ความจริงนะฮะ มันเป็นอะไรที่ ADB เนี่ยเขาเสนอตั้งแต่ธนาคารโลกได้แล้วตั้งแต่ตอนที่ IMF เข้ามาตอนปี 40 แล้ว
มันเป็นแผนของ IMF อยู่แล้ว
ไอ้ ปตท.การแปรรูปปตท.เนี่ยมันมาตั้งแต่ยุค คุณชวน
ครับ
คนที่ทำเรื่องนี้จริงๆเลยคือ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกคืออภิสิทธิ์
ครับ
เป็นคนทำมาก่อนแต่มันมาแปรรูปจริงๆเข้าในยุคคุณทักษิณพวกนี้แบบได้หุ้นเยอะอะไรเงี้ยบอกว่าได้หุ้นเยอะเห็นไหมนักการเมืองได้หุ้นเยอะ จริงๆเรื่องนี้คนที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาคุณทักษิณอย่างเช่นคุณบรรยงพงษ์พันธ์นี่เคยอธิบายไว้แล้ว เคยบอกไว้แล้วว่าทำมันเพราะอะไรคือเวลาที่เขากระจายหุ้นเนี่ยการเอาหุ้นเข้าตลาดหุ้น IPO เข้าตลาด เขาจะให้กับนักลงทุนที่มันแบบว่าเป็นรายใหญ่
ครับ
เป็นรายใหญ่ที่แบบมั่นใจได้ว่าคุณไม่ขายหุ้นทันที
ครับ
เพราะราคาหุ้นสมมติคุณเข้าไป35 บาท ใช่ป่ะ ถ้าวันรุ่งขึ้นขายทันทีอ่ะ คนจองซื้อแล้วมันขายทันทีเนี่ยมันหุ้นมันจะตก
หุ้นมันจะตก
คือมันตลกอ่ะใช่ไหม พวกทวงคืนปตทเนี่ยสมัยนั้นนี่ก็คือแบบโอ้ยคือจะประเภทแบบมันจะมีความคิดที่ ตอนหลังรัฐประหารใหม่ๆนี่ก็ยังมีอยู่นะ
ครับ
เห็นชัดรัฐประหาร57นะ ประเทศไทยเป็นเศรษฐีน้ำมัน แต่น่าจะทำสัญญาต่อสัมปทานกับอะไรนะ ที่สัมปทานในอ่าวไทยขุดเจาะน้ำมัน
ฮะ
เราต้องทำสัญญาแบบแบ่งผลประโยชน์ ใช่ป่ะ
อันนี้ได้นะ อันนี้ประยุทธ์ยอม คือ มี8 7 8ข้ออ่ะ6 7 8ข้อที่เป็นทฤษฎี conspiracy เนี่ยได้มา2ข้อก็คือทวงคืนท่อก๊าซ
ได้มาสองข้อ
กับเรื่องของแบ่งปันผลผลิตแทนที่จะเป็นระบบสัมปทาน
จริงๆแบ่งปันผลผลิตเนี่ยมันก็คือแบบ มันอาจจะได้บางจุดเพราะว่าจริงๆแล้วของเรามันไม่ใช่บ่อใหญ่
ครับ อืม
แบ่งปันผลผลิตเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์แต่เมื่อมันเป็นบ่อใหญ่
ฮะ
ใช่ไหม
แต่มันอย่างน้อยก็มีทางเลือกมากขึ้นรัฐก็จะมีหลายวิธีในการดีลกับ
แต่ไอ้เรื่องท่อก๊าซเนี่ยคืนน่ะถูกแล้วปตท.คืนท่อก๊าซถูกแล้วเพราะมันเป็นทรัพย์ที่มันได้บะ
มันเป็นที่เวนคืน
มันเป็นได้มาจากการใช้อำนาจรัฐเวนคืนใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ มันควรจะต้องให้ฝ่ายรัฐไม่ใช่ให้รัฐวิสาหกิจ
อันเนี้ ยมันต้องเป็นของรัฐมันไม่ใช่ของรัฐวิสาหกิจแต่ข้ออื่นเนี่ย
ครับ ซึ่งก็เข้าใจว่าเป็นกรมธุรกิจพลังงานใช่ไหมเป็นคนดูแลเรื่องท่อก๊าซ
ใช่แต่ข้ออื่นเนี่ยเหลวไหลหมดนะ
ฮะ
เนี่ยผมจำได้ว่าคุณ อันนี้เคยไล่ดูที่คุณบรรยงเขาเคยเขียนไว้นะ
ครับ
อะไรที่มันเป็นเรื่องตลกตลกของ ของทวงคืนท่อกะทวงคืน
ข้อแรกเนี่ยตลกสุดพี่ประเทศไทยมีพลังงานทั้งน้ำมันก๊าซอย่างเหลือเฟือพบทุกจุดประชาชนกลับต้องใช้น้ำมันแพงยกตัวอย่างประเทศที่เขาใช้ถูกกว่าเราอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
ปตท. การที่ปตท.เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นเรื่องตั้งใจทุจริตเพื่อให้นักการเมืองครอบงำขายหุ้นให้แต่พรรคพวก ปัจจุบันนักการเมืองก็เข้าถือหุ้นใหญ่ภายใต้ชื่อนอมินีต่างๆนี่ไง คือทักษิณ
ก็จะว่าไปมันใช่แมว
เชื่อกันว่าแมว ฮุบปตท.ไปแล้ว
แล้วมันก็ทำให้ทุนสามัญติดตัวแมวไง
แล้วก็ข้อ3ก็คือว่าการให้สัมปทานขุดเจาะเป็นวิธีการโง่เง่าและเสียเปรียบคนแบ่งปันผลผลิตอย่างเพื่อนบ้านในอาเซียน
อันนี้เขาได้นะ อันนี้เขาทำได้
อันนี้เขายอมให้
อ่า
คือจริงๆแล้วแต่เขาไม่รู้มันได้จริงป่ะมันได้ผลประโยชน์จริงป่ะ
ก็
ไม่รู้เดี๋ยวมันต้องสรุปอีกที
ใช่
ข้อที่4ต้องทวงคืนปตท.กลับมาเป็นของรัฐ 100% เนี่ยแล้วถ้าเป็นของรัฐก็ไม่ต้องมีกำไร เราจะลดน้ำมันได้ลิตรละ5 บาทอะไรเงี้ย
ครับ แต่ว่าแหมตะเกาะ
5ปรับค่าก๊าซทั้งระบบ มุ่งให้ประชาชนใช้ก๊าซหุงต้มใช้ขนส่งได้ประโยชน์ปล่อยให้อุตสาหกรรมปิโตรเคมีรับภาระที่มีการใช้กันมากเกิน ให้นำเข้าไปเอง 6ราคาขายน้ำมันโรงกลั่นไทยเนี่ยอิงกับราคาตลาดภูมิภาคคือราคาสิงคโปร์ คือ น้ำมันเนี่ยมันเป็นสินค้าโลก ทั่วโลกอ่ะเขาก็ขายในราคามาตรฐานเดียวกันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดีเซลน้ำมันอะไรนะ ราคาหน้าโรงกลั่นมันเป็นราคามาตรฐานเดียวกันแล้วประเทศไทยเนี่ยก็จะไปคิดภาษีอีกทีว่าที่มันออกมาหน้าโรงกลั่นดีเซลเท่านี้เบนซินเท่านี้ แล้ว ไปบังคับให้ผสมนู่นผสมนี่ผสมแก๊สโซฮอล์อะไรต่างๆเสร็จแล้ว บวกภาษีเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันถึงเป็นราคาที่ขายแต่ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ย
มันต้องอ้างอิง
มันอ้างอิงกันทั่วทั้งโลกมันอยู่ในเพดานเดียวกัน
ครับ
มันไม่อ้างไม่ได้ เพราะมันคือราคาตลาดโลก ไม่งั้นคุณจะแบบ มันไม่ยอมรับกลไกราคาได้ยังไง คือนี่มันเป็นเรื่องกลไกราคา แล้วมันก็คือใช้การแบบใช้น้ำมันสิงคโปร์ขนส่งมาถึงเมืองไทย อันนั้นคือบวกค่าขนส่งมันแปลว่า ถ้าคุณซื้อมาจากสิงคโปร์มาขายเมืองไทยเนี่ยคุณจะไม่ได้กำไร
ครับ
เพราะไม่งั้นแบบถ้าเราขายแพงกว่าเนี่ยคนก็จะไปซื้อมาจากสิงคโปร์ถ้าเราขายถูกกว่าคนก็จะซื้อจากเราไปขายสิงคโปร์
กลไกเหล่านี้มันมีไว้ป้องกันน้ำมันขาดแคลนด้วย
ใช่
ในตลาดมันเป็นความมั่นคงทางพลังงานที่แต่ละประเทศ
อันเนี้ย ไม่ยอมรับ
ร่วมกันใช้
นะแล้วมันกลายเป็นกระแสความคิดที่มันติดไปสู่คนไทยจำนวนมากเลยก็คือคิดว่าปตท.ลงกลั่นอะไรมันค้ากำไรนะก่อนไปถึงกลับมาแบบ กลับมาปลุกเรื่อง8 บาท
ครับ
แล้วกลายเป็นแบบเอาฝ่ายค้านผิดนี่ทำไมไม่อภิปรายสุพัฒน์พงศ์ งงใช่ไหมเลย